ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ครัวนะคะ
โอ้ย
หลังจากทำภารกิจเสร็จแล้วนะคะ
ชั่วโมงนี้เขาจะไม่รู้จักใครเลยนะคะนอกจากเบ๊ะจ่อย
ทำภารกิจเสร็จแล้วก็มาตุ้มโฮมกันที่ครัวนะคะ
เดี๋ยวไปทำข้าวผัดให้หมด ไปนั่งรอไปแล้วนั่งรอไปแล้ว
ลุงช่างก็ ไม่
มินน้อย
มีคุณค่าสำหรับมินน้อยแล้วตอนนี้
มานี่มามาพี่มา นี่ป้าแอนป้านี่มาเฮอนี่นี่มากินด้วยนี่
เขาไม่รู้จักเราไม่มีค่าเขาแล้ว
ไม่มีค่าสำหรับมินน้อยแล้วนะคะ ลุงช่างนะคะ พอแบ๊ะจ่อยกับกกอกนะ ก็จะ
เอ้า ก็เห็นเขาเปิดเพลงเขาเอาที่ไหนเปิดอ่ะเอา
ลุงช่างไปเซเว่นไปรับ
ค่ะ
ลำโพง
เด็กๆไปเซเว่นด้วย
มาเองบ่
เนาะ
เปิดเพลงลำ
โห ค่ะ
อ๋อ เขาก็ว่าเอ้า เพิ่นไปเปิดเพลงแล้ว
ไปด้วยไปสิไป
ลำโพง
ทำไม
เนี่ย
อันนั้นแหละค่ะ ที่เราเปิดเมื่อวานนี้เราก็ใช้ลำโพง
เดี๋ยวไปดิ บอกแบ๊ะจ่อยยังบอกแบ๊ะจ่อยจะไปไหน
เล็กๆนะคะ
ย่าวันหลังนะถ้าน้ำกะละมังนี้มีน้ำเปล่าๆอ่ะไม่ต้องเอาถ้วยมาแช่
เบ๊ะ เบ๊ะ แม่พี่เห็นไหมก็บอกอะไรเนี่ย
ช่วงเช้านี้จะขึ้นไลฟ์ตอนเช้าเลยไหมคะลุง
เบ๊ะเบ๊ะยัง
ได้มีสองอัน
เพราะว่า นี่ก็แช่นี่ก็แช่ไม่มีน้ำดี
บอกยังบอกยัง บอกยังลูก
อะไรคะ
บอกยัง
โอ้
ลุงเอ้ย ลุงเอ้ย
ไป
ไปแล้วนี่ ไปแล้วจะไปไหนรู้ไหมเนี่ย
อ้าว
บอกว่าลุงจะพาไปเซเว่น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปเร็วเอาไปเร็ว
อ๋อปิดหน้าปิดหน้าปิดหน้า โอ้ทำตามอง
เร็ว พี่น้อย
อันนี้เลย
โอ้อายอายอายเขิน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 
ใส่ชุดสวยเลยแล้ว ชุดสวย
ลูกเกิด
ได้จ่อยซื้อมาให้เมื่อวาน
ใหญ่เลยลูกเกิด
โอ
เปล่า ใช่เป้ล่า ชุดเมื่อวานหรือเปล่า
เมื่อกี้ไม่ให้ลุงแช่อุ้ม
ชุดเมื่อวานหรือเปล่า มาคุยใกล้ๆมาแล้ว
บอกลุงจ้างเร็ว
มาคุยใกล้ๆมา
เป็นชุดของพี่ต้นอ้อมาให้น้องมิน
มา
ทั้งรองเท้าทั้งชุด
เอ๊ะวันนี้วันจันทร์นะนี่
แมน
ค่อยซื้อมาให้
วันนี้วันจันทร์นะนี่
โอ้แม่จอยเพิ่นซื้อมาให้ลุง นึกว่าชุดมาจากมาด้วยกันอันนั้น
มาเอาพงขี้เป็ดมาดมหน่อย
แม่จอยซื้อมาให้กับกระเป๋าในนั้นกระเป๋ามิกกี้เมาส์อยู่ไหน
ผมขี้เป็ดมาดมหน่อย ไปเร็วจะได้ไปเซเว่นแล้ว
สีชมพู
เอลซ่า
เอลซ่าบอก
เออเออเฉย
มาทีนี้ มา
เออกระเป๋าเอลซ่าอยู่ไหนกระเป๋าเอลซ่าอยู่ไหน
เฉยเฉยเฉย เออทำเฉย
ไหนเมื่อวานเห็นใส่แล้วเป่าเอลซ่าวันนี้ไม่เอาไปเอลซ่าไปโรงเรียนอ่ะ
โอ้โห
ฮะ ไม่เอาเอลซ่าโอ้ยไม่
ถ้าได้เอลซ่า
โอ้โห
ยกขึ้นโอ้
แล้วไปโรงเรียน
โห
ย
โห
นะถ้าได้เอลซ่าแล้วไป
โป๊ะ
โอ้โห
อันนั้นโป๊ะโป๊ะโป๊ะไม่สวย
โรงเรียนนะ ถ้าไปเอลซ่าแล้วได้เอลซ่าแล้วไปโรงเรียนนะคะ
สวยจังเลย ทำไมสวยอย่างนี้น่ะ
อุ้ยชุดแม่เพิ่งซื้อมาให้
แล้วก็มอง ชุดเขา
เสื้อมิกกี้ด้วย
ชุดนี้สวยมากนะ
มิกกี้เมาส์หรืออะไรนี่
ไหนมิกกี้เมาส์อยู่ไหน
น้อง น้อง น้องอะไรน้องมิกกี้ป่ะ มินนี่หรือมิกกี้
มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์เนี่ยผู้ชายมิกกี้แต่ผู้หญิงอ่ะชื่ออะไร มินนี่หรืออะไร
บ่งูเลยฮะ
การ์ตูนอ่ะ
ภาษาการ์ตูน
มา มากอดหน่อยเลย มาเข้ากอดหน่อย ใส่ถูกทางหรือเปล่าเนาะเก่งแล้วเนี่ยไม่ถูกไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูกอันนั้นไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก เฮ้ย บอกว่าไม่ถูก ไม่ถูก ไม่ถูก
เขาแกล้งเขาแกล้ง
ไม่ถู
เขารู้ว่าเอาข้างไหนแต่เขาแกล้ง
ก ใครจะกล้าพาไปเซเว่นใส่รองเท้าแบบเนี้ย
อ้าวเปลี่ยนใหม่เลยแล้ว
โอ้
นั่นเห็นไหมเขารู้อยู่
เออ เอา เอาเอาเอา เอ้ยเอา โอ้ยเนาะ อ่า อ่าแบบนั้นอ่ะ เออเนาะ
โอ้โหดูดูดู
รองเท้าใครลูกรองเท้าใคร ได้แล้วหนูเอารองเท้าใครมาก่อนกับเขาเลยเหรอ
โอ้โห วันนี้แม่ดามีภารกิจ
เจ้าของรองเท้าเป็นใคร
อีกแล้วนะคะ นี่เต้ยหอมนะคะ บอกว่ามอบหน้าที่นี้ให้แม่ดานะคะ
เจ้าของรองเท้าเป็นใคร ของใคร
ไป4 นาที
เฮ้ยฝาปิดหายไปไหนน่ะ
ครัวคนใหม่มานะคะ
อ๋อก็ถอดไป
อ๋อ
มาจาก
เสือเอาไปล้าง
ข้าวผัด
ไหนโอ้ อยู่ไหนไหน
เราเขาจะกินข้าวผัด
อะไรหายไปเก็บหรือเปล่า
อืม ข้าวผัด มันยำหมูแล้วมันแข็ง
แม่พีทำเมนูอะไรคะ
ผัดข้าวค่ะ
โอ้โหหอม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 น่ากินจังเลยใส่ไข่อย่างเดียว
ไข่อย่างเดียวไม่เป็นไร
อ๋อผัดให้มินน้อย
อร่อยนะใช่ไหมคะ ยำเหรอ
ไปก็ไปขับรถทางไกลนะ ขับรถข้ามหลายจังหวัดนะหนูจะไปเหรอ หนูจะไปเหรอขับรถหลายจังหวัดนะ ไปนู่นนะทางเหนือนะไปภาคเหนือเลยนะ โอ้ชอบท่องเที่ยวนี่มา ชอบเที่ยวนี่มา เล่นเลยนะ เล่นสเก็ตบอร์ด เป็นยังไงสเก็ตบอร์ด
เล่นสเก็ตบอร์ด
ไหนสเก็ตบอร์ดมินอยู่ไหนสเก็ตบอร์ดเราอยู่ไหน อยู่ไหนคะ ไม่เห็นเหรอ
แล้วไม่ชอบเต้นบ่ ไม่ชอบเต้นบ่ลูก
ผ้าห่มนี้ขอได้ไหม หืมขอได้ไหมผ้าห่มนี้นะ
ป้าดาขอผ้าห่มได้ไหม
ปิดหน้าจังเลย
ไม่ได้เพราะว่าเป็นผ้าห่มที่หนูรัก
ร้อนมาก
ไม่มีผ้าห่มไม่ได้เนาะมินน้อยเนาะเออ เราไม่ใส่ไปดี
โอ้ยลมพัดเย็นๆนะคะเวลาจะอุ่นข้าวนะ ข้าวนาเดียหุงไว้เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อเช้านี้ไม่ได้อุ่น ก็เลยจะอุ่นนิดหน่อย อ้าว ไข่หมด อุ่นให้มันร้อนๆหน่อยนิดนึง นาเดียหุงข้าวปั้นได้นะ โอ้ แค่อุ่นซื่อๆอุ่นให้มันร้อนๆหน่อยหน่อยนึง มันเย็นเกินไป คิดว่าถ้าไข่ยังว่าจะใส่ไข่สักนิดนึง ลมพัดแรงจังเลย ลมพัดหนีหมด วันนี้ลมดีดี มะเขือกำลัง พอกินเลยนะนี่ดกมากเลยนะ โอ้ มะเขือทั้งนั้นเลยป๊อด เกิดขึ้นยิ่งเยอะเลยนะนี่ แค่นี้พอแล้วกินไม่หมด เอ้าน่าเสียดาย หล่น หล่นแล้ว สุกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สุกแล้วนะคะลมพัดเย็นสบาย